สวัสดีครับแฟนเพจรู้เรื่องเมืองระยองทุกท่านนะฮะ มีอุบัติเหตุตั้งแต่ประมาณ7 โมงกว่าๆนะฮะยังเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จนะฮะ หน้าร้านอาหารเสริมมิตรนี่นะฮะ สาย36ขาเข้า จังหวัดระยองนะครับ รถติดสะสมท้ายแถวอยู่ที่ปั๊มเชลนะครับแยกมาบข่า รถติดเยอะมากนะครับขยับตัวได้น้อยมากนะครับ เป็นคันนี้รถเก๋งฮอนด้า ป้ายแดงสีขาวเนี่ยฮะ แล้วก็มีรถตู้ รู้สึกว่าจะชนกับแท่งบารีเออร์ด้วยแล้วก็มีในรูปก็มีเมื่อเช้าเคลียร์ไปคันแล้วนะฮะเนี่ยฮะ เป็นฟอร์ดแรนเจอร์สีขาว4 ประตูนี่นะฮะ ทางเปิดแล้วนะฮะตรงนี้ แต่รถยังปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับท้ายแถวอยู่ ปั๊มเชลแยกมาบข่านะฮะ ถ้ามาจากแยกหนองบอนเนี่ยท้ายแถวจะอยู่ปั๊มเชลเลยนะฮะ ฝั่งขาเข้าไปชลบุรีไหลล่องคล่องตัวนะครับ มีเหตุ1 2 3 คันนี่นะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะข้ามไปนะฮะว่าเหตุเกิดอย่างไรเดี๋ยวจะถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะฮะ วันนี้ผมออกมาสายนิดนึงนะครับเมื่อคืนนี้นอนดึกไปนิดนึงนะฮะ เหตุเกิดถนนสาย36หน้าร้านอาหารเสริมมิตรขาเข้าจังหวัดระยองนะครับ ทำให้รถติดสะสม ประมาณ4 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวผมหาทางไปอยู่ หาข้ามอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าคันไหนจะรอจังหวะให้ ผมข้ามได้บ้างนะครับ เพื่อนๆแฟนเพจกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนๆได้รู้นะครับว่ารถติด ขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะฮะ รถชนกัน3 คันนะฮะ กำลังจะลากนะครับ เสียหายเยอะ ทั้ง3 คันเลยนะครับ ที่ติดสะสมนะฮะใครที่เดินทางเข้าชลบุรีไปทำงานที่ตัวเมืองระยองตอนเช้านี้ ว่าทำไมรถติดขนาดนี้นะครับ เขาปิดจราจรปิดช่องจราจรนะฮะเพื่อให้เคลียร์รถยกเข้ามาเคลียร์ รถนะครับ นี่นะฮะ1 คันรถตู้ยังอยู่ในนู่นนะฮะ รถตู้พนักงาน นั่นแหละ
มีห้องน้ำสะอาดสะอาดนะครับ ห้องพักนะครับ อาหารกาแฟมีพร้อมนะครับไปบริการประชาชน อยากให้ท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับ มาเที่ยวกันแล้ว มาแสวงบุญแล้วนะครับ ก็อยากให้กลับไปโดยสวัสดิภาพเช่นกัน รับบุญไปแจกพี่น้องให้อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับเป็นความห่วงใยของตำรวจทางหลวงระยองเรานะครับ กาแฟมีฟรีน้ำที่พักมีฟรีนะฮะ นอนจนหายเหนื่อยแล้วท่านบอกว่าเดินทางต่อได้นะฮะที่ ใกล้ๆใกล้ๆกับ วัดหนองว่านะฮะจุดบริการประชาชนของตำรวจทางหลวงนะครับ ท้ายแถวยังอยู่แถวแถวปั๊มเอสโซแยกมาบข่านะครับ นี่เดี๋ยวกำลังจะเอาขึ้นอยู่นะฮะ โชคดีนะฮะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง3คันเลยฮะแต่ว่าเหตุค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะเช้าเนี่ยต่างคนต่างเร่งแข่งขันที่จะเดินทางไปทำงานกันนะครับ เสียหลักชนแท่ง barrier นิดเดียวเนี่ยจะกระทบหลายคันเลยนะฮะ นี่นะครับ ยังไงแล้วขับรถกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ ชะลอความเร็วลงนิดนะฮะถ้าเห็นแท่ง barrier อยู่กลางถนนเนี่ย ท่านขับไปเนี่ย อาจจะไม่รู้เลยนะว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีทางเบี่ยงนะครับ เพราะว่าเขามีการสับช่องจราจรเพื่อที่จะทำการก่อสร้างถนนนะครับ นี่กลางวันนะฮะแต่เช้าเลยนะครับกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงจะมองเห็นได้ ไม่ชัดเจนเท่ากลางวันนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะฮะ นี่นะครับ กไก่3888ป้ายแดงระยองเสียดายมากนะรถเสียดายมากเลยนะครับ ผมมาทีไรก็เจอแต่ป๋าคนนี้ตลอดนะครับ ที่จริงไม่อยากเจอป๋าเขาหรอกนะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุนะ นานๆเจอกันทีก็พอนะนี่เจอกันบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมกับป๋าทำงานร่วมกันไม่ใช่นะฮะคนละแผนกเลยนะครับ นี่นะฮะเป็นฟอร์ด คันนี้จุดเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดเหตุเสียหลักแล้วก็ ม้วนมาชน barrier นะฮะแล้วก็มาทำให้ barrier เข้ามากระแทกกับรถตู้ กับรถเก๋งนะฮะผมมาไม่ทันนะฮะ เพียงแต่มารายงานให้ทราบว่ารถมันติดเพราะอะไรก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์บอกให้เพื่อนๆระวังด้วยนะฮะ ยังเคลียร์ รถที่เกิดอุบัติเหตุ ยังไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์แท่ง barrier นะฮะรอรถคันนี้เคลียร์รถตู้ขึ้นก่อนนะครับ ดีมากนะวันนี้ไม่มีผู้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้โดยสาร
ไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ แต่ก็ทรัพย์สินเสียหายเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถทั้ง3คันเนี่ยแล้วก็เป็นแท่ง barrier รถใหม่ทั้ง3คันเลยนะฮะ
พี่ขอร้องอย่าถ่ายรถตู้เยอะโรงงานเขาขอ
อ้าว ท้ายแถวยังอยู่ ปั๊มเอสโซนะครับ นี่นะฮะ